Media Query นะครับก็จะเป็นหัวใจสำคัญของการทำ Responsive Website นะครับหรือว่าเว็บไซต์ที่รองรับทุกอุปกรณ์ที่เข้าถึงยังเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ตัว Media Query เองเนี่ยมันจะเป็นชุดคำสั่ง CSS นะครับสำหรับกำหนดการแสดงผลของอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ หรือว่าขนาดหน้าจอที่เข้าถึงยังเว็บไซต์นะครับ อธิบายได้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าตัว User เนี่ยเข้าถึงเว็บไซต์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่า Desktop นะครับ ตัว Media Query เองเนี่ยมันไปจับความกว้างได้ว่าตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยมีความกว้างเท่ากับ 1440 นะครับ ดังนั้นนะครับมันก็จะไปทำการเลือกชุดคำสั่ง CSS ที่เราได้เขียนเอาไว้นะครับ มาแสดงผลที่หน้าจอ 1440 นะครับ ต่อมานะครับถ้า User คนอื่นเนี่ยเข้ามาด้วยแท็บเล็ตหรือว่ามือถือนะครับ พอมันจับค่าความกว้างได้แล้วนะครับ มันก็จะไปเลือกชุดคำสั่งที่เขียนไว้อยู่ใน Media Query ที่เหมาะสำหรับหน้าจอนั้นๆเนี่ยมาทำการแสดงผลนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับทำให้เราเขียนเว็บไซต์เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ มันก็รองรับทุกอุปกรณ์ที่เข้าถึงนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการเขียน Media Query กันนะครับผม ในการเขียนตัว CSS Media Query นะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย @media นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ ในที่นี้ก็คือเงื่อนไขต้องอยู่ภายในวงเล็บนะครับ ตัวอย่างก็คือ min ขีด width colon 576 px นะครับ หรือว่าตัว CSS เนี่ยจะทำงานที่ตัวหน้าจอที่มีขนาดตั้งแต่ 576 พิกเซลขึ้นไปนะครับ หรือว่าทำงานที่หน้าจอของตัวมือถือในแนวนอนนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยวงเล็บปีกกานะครับ ซึ่งตัวชุดคำสั่ง CSS เนี่ยที่เราจะสั่งให้มันทำงานเนี่ย เราจะต้องไว้ภายในตัววงเล็บปีกกานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเขียนตัวโค้ดเพื่อทำการทดสอบกันนะครับ ให้เราเปิดตัว VS Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปยังโฟลเดอร์ที่เราได้ทำการสร้างเอาไว้นะครับ ก็คือตัว MyBootstrap 5 นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ starter HTML นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ copy ตัวชุดคำสั่ง HTML ตัวนี้มานะครับผม ซึ่งจะเป็นตัว starter template ของตัว Bootstrap นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการสร้างไฟล์ HTML ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตั้งชื่อว่า 01-media query นะครับ .html นะครับ จากนั้นก็ทำการวางชุดคำสั่งของตัว HTML starter template Bootstrap ลงมานะครับ โอเค ทีนี้ก็กด save นะครับผม จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนตัว style sheet เข้าไปในไฟล์ตัวนี้นะครับ วิธีการเขียน style sheet เข้าไปในไฟล์นะครับ เราจะต้องเปิดด้วย style นะครับผม ซึ่งตัว style เนี่ยจะต้องอยู่ภายในตัว tag head นะครับผม ก็คือวงเล็บนะครับ แล้วก็ style แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ตัว VS Code ก็จะสร้างตัวแท็กปิดมาให้นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเขียนตัวชุดคำสั่ง Media Query ของเรานะครับผมก็คือขึ้นต้นด้วย @นะครับ media นะครับ แล้วก็ วงเล็บนะครับ จากนั้นก็ min width นะครับผม แล้วก็ colon นะครับ ขนาดหน้าจอที่เราจะทำการทดสอบก็คือ 576 px นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้ตัว Media Query แล้วนะครับ เราก็จะต้องบอกมันว่าถ้าถึงหน้าจอที่ 576 พิกเซลขึ้นไปตัวนี้เนี่ย เราจะทำงานอะไรนะครับ ก็ตามด้วยวงเล็บปีกานะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะให้มันทำการ สร้างแท็ก h1 ขึ้นมานะครับผมหรือว่า header นะครับ จากนั้นก็วงเล็บปีกานะครับ ผมก็จะใส่สีลงไป color นะครับผม colon นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น สีส้มก็ได้นะครับผม ตามด้วย semicolon นะครับผม ซึ่งเป็นตัวปิดนะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ ต่อมานะครับที่ตัวภายใน body นะครับผม เราก็สร้างตัว tag h1 ขึ้นมานะครับผม โอเค จากนั้นก็ลองใส่ข้อความลงไปนะครับผม จากนั้นกด save นะครับ แล้วก็มาทำการทดสอบกันนะครับผม ผมจะทำการเปิดไฟล์ HTML ขึ้นมาก็คือตัว 01 Media Query ตัวนี้นะครับผม โอเค เราก็จะได้ตัว tag h1 ที่มีคำว่า hello world นะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการทดสอบนะครับ ซึ่งตัว Media Query เนี่ยมันบอกว่า มันจะมีขนาด h1 สีส้มนะครับ ที่ ขนาดตั้งแต่ 576 พิกเซลขึ้นไปนะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าขนาดตัวความกว้างของเบราว์เซอร์เนี่ยมันมีขนาดที่แคบลงนะครับผม น้อยกว่า 576 พิกเซลนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวฟอนต์ตัวนี้นะครับผมที่เป็นแท็ก h1 เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผมซึ่งเป็น default นะครับผมทีนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะครับผมผมจะใส่ เป็น style sheet body อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น h1 นะครับ แล้วก็ color ตัวนี้ผมให้มันเป็น สีเขียวนะครับผม แล้วก็ semicolon นะครับ จากนั้นกด save นะครับผม แล้วก็มาที่ตัว HTML ของเรานะครับผม เรา refresh นะครับ เราก็จะเห็นว่า เราเขียนแท็ก h1 จริงนะครับผมว่ามันเป็นสีเขียว แต่ว่ามันแสดงผลเป็นสีส้ม เพราะว่าตัว Media Query มันบอกว่า ถ้ามากกว่า 576 พิกเซล ให้เป็นสีส้ม ทีนี้เรามาย่อหน้าจอกันนะครับผม เห็นไหมครับ พอเรา ลดหน้าจอมาที่มีขนาดน้อยกว่า 576 เนี่ย เราจะเห็นว่า ตัวอักษรเนี่ยจากสีส้มเนี่ยเป็นสีเขียวแล้ว เพราะว่าตัว Media Query เนี่ยมันไม่ทำงานแล้ว เพราะว่ามันทำงานที่ตัวที่มากกว่า 571 พิกเซลขึ้นไปนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ min width นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของ max width กันต่อนะครับ เรามาดูตัว Media Query แบบ max width กันบ้างนะครับผม ซึ่งเงื่อนไขหนึ่งของ max width ที่เราจะต้องทำการเขียนลงไปด้วยก็คือว่าจะต้องเอาจุด break point เนี่ยลบด้วย 0.02 px หรือว่า pixel นะครับ ดังนั้นวิธีการเขียน CSS ก็คือขึ้นต้นด้วย @media นะครับ วงเล็บ max ขีด width colon นะครับ แล้วก็ 575.98 px ซึ่ง 575.98 ก็คือตัว 576 ลบด้วย 0.02 พิกเซลนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยวงเล็บปีกกา แล้วก็ชุดคำสั่งที่อยู่ในวงเล็บปีกกาก็คือ ตัวที่เราจะให้มันทำงานที่หน้าจอที่มีขนาดแสดงผลที่น้อยกว่า 576 พิกเซลนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูการเขียน HTML กันเลยนะครับ เรามาเขียนตัว Media Query ในส่วนของ Max Width กันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการเพิ่มต่อจากตัว min width เลยนะครับ ก็ขึ้นต้นด้วย @media dia วงเล็บเงื่อนไขของเราก็คือ max width นะครับ ขีด แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ ซึ่งขนาดหน้าจอของเราก็คือ 576 ลบด้วย 0.02 นะครับ ก็คือ 575.98 px นะครับ แล้วก็ วงเล็บปีกกานะครับ ซึ่ง ผมจะให้ตัว h1 เนี่ยมันทำงาน โดยจะให้มันมีสี ก็คือวงเล็บ color นะครับ ผมจะให้มันเป็นสี เอาเป็นสีม่วงนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นกดปุ่ม save นะครับผม command S นะครับ โอเค เราก็มา refresh ตัว HTML กันนะครับผม ผมกด refresh นะครับผม อันนี้ก็คือสีส้มนะครับที่ หน้าจอมากกว่า 576 พิกเซลขึ้นไปนะครับผมก็จะทำงานที่สีส้ม นะครับของ H1 ทีนี้พอผมย่อจอลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมีขนาด น้อยกว่า 576 พิกเซลนะครับ มันก็จะมา ทำงานที่ในส่วนของ Max Width ตัวนี้นะครับผม จากก่อนหน้านี้นะครับที่เราไม่ได้ เขียนตัว Max Width มันก็จะทำงานที่ H1 ซึ่งมันจะทำงานเป็นตัว H1 ทั้งตัว body เลยนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของการทำงานทั้งตัว min width แล้วก็ max width นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับผมเราก็จะ ทำงานในลักษณะที่เป็น 2 เงื่อนไขนะครับ ต่อมานะครับก็คือการทำงาน Media Query แบบ 2 เงื่อนไขนะครับผมหรือว่า2 breakpoint นั่นเองนะครับ เราจะใช้ตัวเครื่องหมายคอมมาเป็นตัวคั่นนะครับ ก็คือขึ้นต้นด้วย @media นะครับ แล้วก็วงเล็บเงื่อนไขที่1นะครับ จากนั้นคอมมานะครับ แล้วก็วงเล็บเงื่อนไขที่2นะครับ จากนั้นก็ ใช้ตัวเครื่องหมายปีกานะครับ แล้วก็ชุดคำสั่งที่เราจะทำงานในเครื่องหมายปีกานั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาดูการเขียน HTML กันต่อเลยนะครับ ในการเขียน Media Query แบบ 2 เงื่อนไขนะครับ ผมจะ Copy ตัว Media Query ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว min width 576 พิกเซลนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย comma นะครับ แล้วก็ตัว max width ที่เป็น 575.98 พิกเซลนะครับ โอเค เราจะทำ2เงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะต้องทำการเปลี่ยนสี H1 ใน ขนาดของตัว มือถือทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ ผมก็ใส่แท็ก h1 นะครับ จากนั้นก็ color นะครับ ผมจะให้มันเป็นสี เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับผม โอเค จากนั้นกด save นะครับผม command S นะครับ หรือว่า control S อันนี้ก็คือตัว HTML ของเรานะครับ โอเค จากนั้นเรากด refresh นะครับผม เราก็จะเห็นว่าตัว อักษร H1 เนี่ย มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เวลาเราย่อลงไปถึงมือถือเนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ เพราะว่ามันทำงานทั้ง ตัวที่มันเป็นมากกว่า 576 ขึ้นไปแล้วก็น้อยกว่า 576 นะครับผม สาเหตุที่ว่าตัว Media Query ตัวอื่นเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันจะทำงานที่ตัว CSS ที่อยู่ด้านล่างสุดนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวการทำสองเงื่อนไขนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า ผมทำการย้ายตัว Media Query แบบ 2 เงื่อนไขตัวนี้ขึ้นไปนะครับผมกด Copy นะครับผม จากนั้นนะครับผมนำมาวางไว้ด้านบนตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจัดหน้าให้มันเรียบร้อยก่อน กด Save นะครับ โอเค ทีนี้เรามา refresh ดูตัว HTML ของเรากันนะครับผม โอเค เราก็จะเห็นว่า ตัว HTML เนี่ยนะครับ ที่เป็น H1 เนี่ยมันก็จะเป็นสีส้ม พอเราย่อปุ๊บ มันก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งตัว 2 เงื่อนไขทางด้านบนเนี่ยมันไม่ทำงาน เพราะว่า หลักการของตัว Style Sheet ก็คือว่าถ้ามันอยู่ที่ตัวต่ำสุดเนี่ยหรือว่าตัวล่างสุดเนี่ยมันก็จะทำงานที่ตัวล่างสุดนะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็คือทั้งส่วนของตัวการทำ min width max width นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Media Query ที่เป็นแบบ 2 เงื่อนไขนะครับ สำหรับตัว Bootstrap 5 นะครับ ใน Media Query นะครับ min width ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวที่เป็นมือถือในแนวนอนนะครับ หรือว่า min width เท่ากับ 576 พิกเซลนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตก็คือ 768 นะครับเดสก์ท็อปก็คือ 992 นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเดสก์ท็อปขนาดใหญ่ก็คือ 1,200 แล้วก็ 1,400 นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุด breakpoint ที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ โดยในตัวของ min width เนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัว Portrait Phone นะครับผมหรือมือถือแนวตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราต้องการใช้ตัว Media Query เราจะต้องไปใช้ในส่วนของตัว Max Width นั่นเองนะครับผมก็คือ ตัว Max Width เท่ากับ 576 ลบด้วย 0.02 นะครับ หรือว่าตัว Max Width เท่ากับ 575.98 นั่นเองนะครับ แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับผม ในทางกลับกันนะครับ ตัว Max Width ก็จะไม่มีในส่วนของตัว Desktop ที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของตัว Media Query นะครับ ก่อนที่จะ จบในบทเรียนนี้ไปนะครับผมอยากจะฝากการบ้านให้ก็คือว่าให้ลองเขียนตัว Media Query ที่มี H1 ที่เปลี่ยนสีในทุกขนาดของตัว หน้าจอด้วยนะครับผม โอเคครับ เราจะมาทำการบ้านกันนะครับผมก็คือว่าเราจะทำการเปลี่ยนสี H1 ในทุก ตัวขนาดหน้าจอนะครับผมจะเป็นการทดสอบตัว Media Query นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องทำการคอมเมนต์ตัว CSS ที่เราได้เขียนไปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็จะใช้เป็น backslash นะครับผมแล้วก็ดอกจันนะครับผม จากนั้นนะครับที่ตัว บรรทัดสุดท้ายของ ตัวโค้ดของเราก็เป็นดอกจันนะครับ แล้วก็ slash นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการคอมเมนต์ตัว CSS นะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม หน้าจอแรกนะครับผมก็คือหน้าจอที่มี ขนาดที่เป็นตัวมือถือแนวตั้งนะครับผม ดังนั้นผมจะ Copy ในส่วนของตัว Max Width ตัวนี้มาใช้นะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวต่อมาก็คือเป็นมือถือแนวนอนใช่ไหมครับ มือถือแนวนอนเราก็จะ Copy ส่วนนี้มานะครับผม โอเค เราได้ 2 ตัวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับ ผมก็จะทำการ Copy โค้ดชุดที่เป็น ส่วนของ มือถือในแนวนอนมานะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนจุด breakpoint นะครับ ซึ่งตัวแท็บเล็ตก็คือ 768 พิกเซลนะครับ ในส่วนนี้ผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีอื่นนะครับผม เอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของตัวที่เป็น ตัว Desktop นะครับ ก็จะมี จุด breakpoint ที่ 992 พิกเซลนะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนสี ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็ทำไล่ลงมานะครับผมอีก 2 หน้าจอนะครับผมก็คือ 1,200 พิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น หน้าจอขนาดใหญ่ก็คือ 1,400 พิกเซล นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ทีนี้เราก็มา run ตัว HTML ของเราดูนะครับผม ผมจะยืดให้มันมีขนาดที่ กว้างเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะย่อจอลงมาหน่อย โอเค 1,400 ตัวนี้จะต้องเป็นสีฟ้านะครับ เรากด refresh นะครับ โอเค จอเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ จากนั้นเราจะย่อลงมาให้เหลือ 1,200 นะครับผม โอเค 1,200 ปุ๊บ ก็จะออกมาเป็นสีออก เหลืองแล้วนะครับผม แล้วก็ ย่อลงไปนะครับผมให้มันน้อยกว่า 992 นะครับผม ก็จะได้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ย่อลงไปอีกนะครับ ก็จะได้เป็นสีชมพูตัวนี้ นะครับผม จากนั้นก็ย่อลงไปอีก ก็จะได้เป็นสีส้มนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือขนาดเล็กสุดเลย นะครับ ก็จะได้เป็นสีม่วงนะครับผม อันนี้ก็คือการทำงานของตัว Media Query นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ลองนำไปฝึกใช้ดูนะครับผม